ทั้งหมดที่เราติดตั้งลงเงินไป 3-4 หมื่น 50,000 แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ลูกค้าก็จะเห็นไอ้เกจตัวเล็กๆแค่นั้น
แค่นี้เองนะครับใครที่อยากเห็นถังแก๊สอยู่ในรถ
ใช่ครับ
อยากเห็นหัวฉีดอยู่รถไม่ได้นะครับ ก็จะมีแค่เกจตัวนี้อันนิดเดียว
ใช่
ก็ตึ๊บหนึ่งเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าพี่ไอซ์ของเราติดตั้งไว้ตรงไหนยังไงเนี่ยเอาเชิญด้านในเลยดีกว่าครับพี่ไอซ์ มาแล้วครับ อึ๊บขยับเข้ามาด้านในนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึงนะฮะปึ๊บโอเคครับ
อุ้ย
โอ้โห นี่พี่ไอซ์สตาร์ทให้เราดูด้วยนะ นี่ครับ คุณผู้ชมลองดูตรงกลางคอนโซลครับ นี่คือเจ้า GTR นะฮะ เนี่ยฮะ สังเกตดูดีเขาจะมีตัวบอกทั้งหมดเลยปกติเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรถแต่งซิ่งเนี่ย เราจะเห็นว่ามีเกวัตต่างๆ ติดไว้ตรงนี้หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย แต่คันนี้เขามีบอกอยู่แล้วใช่ไหมพี่ไอซ์
ใช่ครับ ก็มาอย่างนี้เลยบอกทุกอย่างนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมว่าเราให้ดูสวิตช์แก๊สอย่างเดียวก่อนแล้วกัน
อ่ะได้ครับ
อันนี้สวิตช์แก๊สนะครับ เราเห็นกันอยู่แค่นี้
อืม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องดับเครื่องก่อนที่ทีมงานจะเป็นลม
ได้ครับผม เอาละ
อ่ะโอเค
โอเคเรียบร้อย
เมื่อกี้พลาดท่าไปเหยียบ เบรกก็เลยสตาร์ท
ซะเลย
โอเคซะเลย
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนให้ดูนะนี่ที่ติดแก๊สอยู่ตรงนี้นะฮะ อันเล็กแค่นี้เอง
เห็นกันแค่นี้แหละครับ
โอ้ แล้วตัวนี้ที่ปุ่มกดตรงนี้คืออะไรพี่ไอซ์
เป็นสวิตช์ให้เลือกว่าเราจะเลือกเป็นน้ำมันหรือแก๊ส
ครับผม
นะครับ ถ้าเราไฟขึ้นกระพริบอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นสถานะที่เราเป็นแก๊สอยู่
ครับ
นะครับแต่ถ้าเรากดให้ไฟดับปุ๊บ
ก็เป็นน้ำมันทันที
ตอนนี้เป็นน้ำมัน
อ๋อ แค่นี้เองนะฮะ
กดไปปุ๊บก็
เป็นแก๊ส
มันก็รอเป็นแก๊ส
คันนี้ก็คือใช้แก๊สได้ตลอดเลย
ใช่ครับ
100%
100%
นะครับ มาถึงฟังก์ชันตรงกลางบ้างดีกว่า ตอนนี้เนี่ยมีตัววัดอะไรยังไงบ้างครับพี่ไอซ์
ในนี้เองเนี่ยจะมีหน้าจอให้เราเลือกนะครับมี 1 2 3 4 A B C D G
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับ E F G ครบเลย
ครับผม
ก็หน้าแรกเนี่ยจะ สามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเกจตัวไหนมาให้โชว์นะครับ
อือฮึ
ก็คือสามารถเลือกเป็นวัด boost ก็ได้หรือว่าแรงดันน้ำมันนะครับที่ตั้งไว้หน้าแรกเนี่ยจะเป็น
ครับ ฮะ
boost แล้วก็ความเร็วแล้วก็ตัวแรงดันน้ำมันเครื่อง
อือฮึ ครับ
นะฮะเพราะว่าถ้าเราวิ่งเร็วๆปุ๊บ เราจะต้องดูเซ็นเซอร์พวกนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
หน้าจอนี้จะได้ใช้บ่อยที่สุด
ครับ
นะครับก็จะมีวัดแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ครับผม
แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่อง
อือฮึ
แล้วก็ boost เทอร์โบนะฮะอุณหภูมิน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำหล่อเย็น
อืม ไอ้นี่คือแรงดันน้ำมันของเรานี่นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อย่างตัวนี้นี่ถ้าเกิดเราติดแก๊สเข้าไปมันจะมีปัญหาไหมพี่
ก็ตัวเครื่องยนต์ตัวปั๊มติ๊กของรถรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นปั๊มติ๊กที่สามารถปรับแรงดันเองอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอใช้แก๊สแรงดันน้ำมันก็จะถูกถ่ายกลับลงถัง
อือฮึ
ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาก็คือใช้ได้ปกติเลย
ใช้ได้ปกติเลย
นะครับผมแล้วมีตัวไหนที่น่าสนใจไหมครับพี่ไอซ์เดี๋ยวให้พี่ไอซ์แนะนำนิดนึงกันละกัน
ก็คันนี้จริงๆถูกออกแบบมาเป็นค่อนข้างรถแข่งนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นจะมีฟังก์ชันที่ รถแข่งได้ใช้กัน อันนี้เป็นหน้าจอบอกว่าconsumption
อืม
ก็คืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ
ครับ
หรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองแก๊สเนี่ยจริงๆข้ออ่านมาเท่ากันเลย
อืม
อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
คือปกติคันนี้แต่ก่อนเป็นน้ำมันพอมาใช้นี่ปุ๊บเมื่อกี้อัตราการสิ้นเปลืองก็ใช้ได้เหมือนเดิม
ฮะ ใช้ได้เหมือนเดิมครับ
ปกติเลย
ทีนี้หน้านี้นะครับจะวัดเปอร์เซ็นต์ของคันเร่งที่เราเหยียบคันเร่ง
ครับ ครับ
แล้วก็วัดตัว คันนี้เป็นขับ 4
ครับผม
แต่เป็นขับ 4 ที่เอาไว้ออกตัวอย่างเดียว
อืม
พอรถลอยแล้วเนี่ยจะปลดเหลือขับ 2 ข้างหลังอย่างเดียว
อ๋อก็เรียกว่าช่วยใน
เขาก็จะบอกเราว่าตอนนี้สถานะของรถตอนนี้เองเป็นขับ 4 หรือขับ 2
อืม
บอก แรง G นะครับว่าตอนนี้แรง
ครับ
G ที่รถ เคลื่อนไปข้างหน้าหรือเบรกเนี่ยเท่าไหร่เอาไว้ใช้สำหรับ
ครับ อือฮึ
ตอนที่เราเหยียบเบรกนะครับว่ารถเราต้องการให้รถหยุด
อืม
เราต้องเหยียบเปอร์เซ็นต์เบรกนี่ผมเหยียบเบรก
ครับ
ก็จะมีเปอร์เซ็นต์เบรกขึ้นมาว่าเท่าไหร่
โอ้มีบอกด้วยนะฮะ
มีน้ำหนักของเบรกก็คือเอาไว้ใช้ควบคุมในการตอนที่เราแข่ง
อ๋อ ครับผม
นะครับว่า เอ๊ะตรงนี้เราต้องใช้น้ำหนักเบรกประมาณ 40% แล้วก็ต้องเบรกให้ได้ 40% จริงๆนะครับ
ครับ
อันนี้คือมุมขององศาอ๋อ
อืม
มันแข็งไปแล้วครับ
นะฮะ มันแข็งไปแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวนี่นะฮะนี่อันนี้นึงก็ได้ครับพี่ไอซ์เมื่อกี้ก็ถ้าเกิดขยับปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะขยับตามมุมของล้อใช่ไหมพี่
ฮะ ฮะมุมของล้อว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่เราใช้ในการเลี้ยวเราเลี้ยวมากเลี้ยวน้อยไปไหม
อ่า ครับผม
นะครับก็อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เราได้ใช้ในสนามแข่งแน่นอน
อือฮึ
แล้วก็แรง G ที่ขณะที่เราเข้าโค้ง
ครับ อือฮึ
นะครับว่าตอนนี้ G ที่ด้านข้างของรถเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เราเหวี่ยงไปด้านไหนด้านซ้ายหรือด้านขวามากกว่า
อืมนะครับ
นะครับ อันนี้อันต่อไปก็จะเป็นการวัด แรง G ตอนที่เราออกตัว
ครับ อือฮึ
เป็นแรง G ข้างหน้านะครับแล้วก็มีวัดบูสต์แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของคันเร่งก็ดูว่าอัตราเร่งของรถคันนี้เนี่ย
ครับ อืม
สูงเท่าไหร่ที่เคยวัดได้เนี่ยอยู่ประมาณ 0.9 G
โอ้ ก็โอ้โหใช้ได้เลยเหมือนกันนะพี่
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้เลยครับคนตอนนั้นใครขับครับพี่ไอ
ผมขับเอง
พี่ไอขับเองพี่ขับโหดมากเลยนะพี่
ฮะ อ๋อผมขับได้
<laughs> อ๋อนี่
3เกียร์
คือขับเล่นใช่ไหมพี่ไอ 0.9G เนี่ยนะ
ขับเล่นครับ 1 2 3 อะไรเงี้ยเลิก
<laughs> โอ้ยขับเล่นยัง 0.9G เลยทีเดียวนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของการเบรกนะครับเหมือนเดิมแล้วก็วัดแรง
ครับ
G ตอนเบรกว่าแรง G ที่ลบเนี่ยลบอยู่เท่าไหร่
ครับ อือหือ
อันนี้ก็เป็นวัดแรง G ด้านข้างแล้วเก็บเป็น Data Log
ครับผม
ว่าในขณะที่เราวิ่งเนี่ย แรง G เหวี่ยงไปด้านข้างเท่าไหร่ แล้วมุมที่เราใช้ในการเลี้ยวรถเนี่ย
อืม อืม
เราใช้มุมของพวงมาลัยเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เพราะว่าในการแข่งเนี่ยตัวที่สำคัญที่สุดก็คือการเบรก
อืม
เรื่องของน้ำหนักเบรกแล้วก็ระยะทางที่เบรกที่เราต้องเบรกให้สั้นที่สุด
ครับ
ในขณะที่เราเข้าโค้งเราจะต้องใช้พวงมาลัยให้น้อยที่สุด ก็คือเลี้ยวให้น้อยที่สุดไม่ให้รถเสียอาการ
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวคุณทอมก็จะได้ทราบเองอันนี้ <laughs>
<laughs> นะฮะอุปการต้องบอกว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีอ่ะต่อไปครับพี่ไอซ์นิดนึงครับ
อันนี้เป็นตำแหน่งเกียร์นะครับ ด้านนี้จะเป็นตัวของแรงดันน้ำมันเกียร์ เพราะว่าคันนี้
ครับ
รถคันนี้เป็นระบบที่เป็น dual clutch
อืม
นะครับ ก็จะใช้แรงดันน้ำมันเกียร์เนี่ย มาลองระหว่างเกียร์1กับเกียร์2 มันก็จะสับได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็จะมีตัว
อืม ครับผม
paddle ให้เราสับที่พวงมาลัยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการขับเป็น
อืม
manual
อ๋อพอพูดถึงเรื่องนี้นี่ผมขออนุญาตอาจจะนอกเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สนิดนึงเพราะว่าผมเคยได้ยินมาว่าเจ้า GTR เนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของเกียร์เรื่องของคลัตชอะไรต่างๆเนี่ยคันนี้มีปัญหาไหมสำหรับพี่ไอซ์เอง
คันนี้เนี่ยข้อมูลนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่บอกว่ารถ 10,000 คันแรกเนี่ยเป็นรถที่อาจจะมีdefect
อืม
จากทางโรงงาน
ครับ
นะครับ ก็คันนี้มันคันที่ 30,000 กว่าก็รอดและอย่างที่ 1 และอีกอันนึงเป็นข้อมูลที่น่าสนใจก็คือตัวของ
รอแล้วรอแล้ว ครับ
อุณหภูมินะครับ
ครับ
ก็ตัวอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เนี่ย transmission oil temp เนี่ย
อืม ครับ
ในสเปคระบุไว้ว่าถ้า อุณหภูมิน้ำมันเกียร์สูงกว่า 140 องศา
ครับผม
ก็คือถ้าเราไปซนอยู่ในสนามสัก 4-5 รอบเนี่ยขึ้นถึงแล้ว 140 องศา
อืม
กลับมาคุณต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เลย
ต้องเปลี่ยนเลยเหรอฮะ
ต้องเปลี่ยนเลยครับ
โอ้
แล้วเขาจะมีชั่วโมงการวัดว่าถ้าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 100 ถึง 140 เนี่ย
อืม
เราจะต้อง อาจจะต้อง 3,000 โลเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทิ้งนะครับหรือว่า
อืม
ปัญหาง่ายแก้ง่ายที่สุดก็คือแยก oil
อืม
เกียร์ออกมา มันจะทำให้อุณหภูมิรถทั้งหมดเนี่ยลดลงหมดเลย
อ๋อ นะฮะ ก็ต้องบอกว่ารายละเอียดต่างๆนี่นะฮะก็มัน ผมเห็นว่ามันโอ้โหเยอะขนาดนี้พี่ไอซ์ อุปกรณ์อะไรต่างๆแน่นอนว่าใครที่ตามชมรายการของเรามาโดยตลอดเนี่ยคงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าจากที่เราเคยคุยกันไปว่าในส่วนของกล่องติดตั้งแก๊สเนี่ยนะครับกล่อง ECU ของเขาเนี่ยเราจะต้องมาพ่วง กับกล่องเดิมที่เขามีพอไปพ่วงกับกล่องเดิมที่มีระบบพวกนี้มันยังไม่มันไม่รวนมันไม่มีปัญหาเลยเหรอครับพี่ไอซ์
ใช่ครับ ก็ยังสามารถใช้งานทุกอย่างได้ปกติ
อืม
นะครับ ไม่มี default ไม่มี fault อะไรขึ้นมากวนใจ
อืมเหตุผลที่ทำให้กล่อง ECU ของ AC autogaz ทำอย่างนี้ได้เพราะอะไรบ้างพี่ไอซ์
ก็ AC เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่พัฒนาทางด้านอิเล็กทรอนิกส์รถยนต์ขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับ
อืม ครับ
ก็วันๆสิ่งที่เขาทำก็คือคิดเรื่องของซอฟต์แวร์ คิดว่าจะพัฒนากล่องตัวเองยังไงให้ดี
อืม
นะครับ แล้วก็เขาก็ก่อนที่เขาจะ launch กล่อง ECU ขึ้นมาสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยสักรุ่นหนึ่งเนี่ย
ครับ
เขาก็จับ test กับรถหลายๆรุ่นก็ต้องบอกว่าเกือบหมดทั้งตลาดแล้วครับ
อือฮึ จริงเหรอฮะรวมไปถึง GTR นี่ก็น่าจะทดสอบด้วยเหมือนกันหรือเปล่า
GTR อาจจะยังไม่ได้เป็นรถทดสอบของเขานะครับแต่ตอนนี้เขาก็ได้ข้อมูลกลับไปมากพอที่เราส่งกลับไปให้เขาแล้วว่า
อืม อ๋อ
เจ้ารถคันนี้เนี่ยมันมีล็อกอะไรพิเศษหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่พิเศษที่ทาง AC จะต้องพัฒนาตัวซอฟต์แวร์หรือตัวผลิตภัณฑ์เขาขึ้นมา
อ๋อ อย่างนี้เราบอกได้ไหมครับว่า GTR ของเราในประเทศไทยของเรารวมไปถึงของพี่ไอซ์คันนี้ที่ติดตั้งแก๊สไปถือว่าเป็นคันแรกของโลกได้ไหมพี่
ก็เท่าที่ search ในข้อมูลมานะครับในอินเทอร์เน็ตก็น่าจะเป็นคันแรกของโลก
ครับ อือฮึ
เราทำอะไรคันแรกของโลกไปหลายคันไม่ว่าจะเป็นFerrari
อืม ครับ
นะครับหรือ Mazda RX-8
อืม
RX-8 นี้เราติดไปเมื่อ3ปีที่แล้ว
ครับ
ก็หลังจากลง YouTube ไปลงอะไรทุกอย่างไปปุ๊บ
อืม
ฝรั่งติดตามครับฝรั่งเลียนแบบ
เออ จริงเหรอฮะฝรั่งเอาของเราไปนี่ผมว่าฝีมือคนไทยเราไม่น้อยหน้าใครในโลกแน่นอน
ฮะเรามันเพราะว่าตอนช่วงนั้นเนี่ย3 ปีที่แล้วเราก็พยายามหาข้อมูลในการติดตั้งตัวเจ้า
ครับ
RX-8 เอง
อือฮึ
นะครับผมเพราะว่าเครื่องยนต์เป็นโรตารี่ก็ลำบากกันพอควรละ
ใช่ใช่ฮะ
ติดกันอยู่เดือนนึงครับกว่าจะเรียบร้อยก็หลังจากเรียบร้อยเราลงเอาข้อมูลทั้งหมดลงไปในเน็ตก็ตอนนี้เราเริ่มเห็นฝรั่งติดตั้งกลับมาบ้างละ
เออ อืม อืมอย่างนี้ผลตอบรับเองคือเราอาจจะพูดในมุมของคนไทยที่ใช้รถติดตั้งแก๊สไปบ้างแล้วเนี่ยนะฮะพูดถึงต่างประเทศบ้างดีกว่าพี่ไอซ์พอเขาเห็นแบบนี้คนไทยเราทำได้แบบนี้กับรถที่ต้องบอกว่า ยังไม่มีใครเคยทำเนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วเขาพูดยังไงบ้าง
ก
ผลที่ได้กลับมา
็ บางคนที่เข้าใจนะครับต้องบอกว่าคนที่เข้าใจเนี่ยเขาก็ถ้าเขารู้เหตุผลในการที่เราติดตั้งกับรถพวกนี้เนี่ย
ครับ
เขาชื่นชม
อือฮึ
แต่บางคนก็บอกอุ้ยเอารถราคาขนาดนี้มาติดตั้งแก๊สมันจะดีเหรอมันจะคุ้มเหรอเราไม่มีตังค์เติมน้ำมันเหรอ
อืม อือฮึ
อ่ะก็อันนั้นก็เรื่องของเขาแล้วล่ะ
อืม อืมอืม
นะครับ มันก็มีทั้งสองด้าน
อืมนะครับแต่ว่าก็มีชาวต่างชาติหลายๆคนที่ติดตามรวมไปถึงผมว่าช่างที่อยู่ต่างประเทศที่เห็นทาง AC autogaz ติดตั้งมาก็น่าจะตกใจกับรถที่ติดตั้งมาว่าเอ้ยมันจริงมันติดได้
ติดได้ครับ
นะครับผมมีรถอะไรต่อไปในอนาคตที่พี่ไอซ์อยากจะลองติดบ้างไหมฮะนอกจากที่มีรถซุปเปอร์คาร์อย่าง Ferrari มีอย่าง Mercedes-Benz เราเห็นไปแล้วเนี่ยนะครับกับเจ้า GTR คันนี้มีคันไหนที่ถือว่าเป็น ระดับหินที่อยากจะลองอีกมีไหมพี่
ก็ต้องแล้วแต่ลูกค้าหามาให้ครับ
<laughs>
<laughs> เราพร้อมก็วันนี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็วุ่นวายกับการติด
ครับ
M3
อืม BMW M3 เนี่ยนะฮะ
M3
อือฮึ
ก็ลูกค้าเอามาให้ลองครับ
อือฮึ
โอ้โหเปิดมาช่างหน้ามืดเลย
จริงเหรอฮะแตกต่างกันไหมพี่กับคันนี้
ก็ค่อนข้างแตกต่างนะครับเครื่องยนต์เป็น
อืม
V8 แต่ว่าเป็น
ครับ
V8 ที่เหมือนระบบ เวเบอร์
อือฮึ
ก็คือเหมือนคาร์บูเรเตอร์แล้วดูดเชื้อเพลิงลงไปตรงๆ
โอ้
ช่างเปิดมาน้ำตาไหลเลยครับ
น้ำตาไหลเลยนะฮะต่อไปคันนั้นถ้าเกิด M3 คันนั้นเสร็จเราคงจะได้เห็นกัน
ได้เห็นแน่นอนครับ
นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราออกจากรถนิดนึงกันแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยวคงให้พี่ไอซ์ ดับเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับโอ้โห พอมาพูดถึงตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมอยากจะตบมือให้จริงๆเลยนะฮะกับความสามารถของช่างไทยรวมไปถึงทีมงานจาก AC autogaz นะครับที่ได้พัฒนาแล้วก็เรียกว่าเป็นการติดตั้งในรถหลาย ๆ คันที่เราอาจจะไม่เคยเห็นเราคิดว่าไม่น่าจะติดตั้งได้ผมว่าตรงนี้นี่เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราได้เห็นแล้วนะฮะว่าศักยภาพของช่างไทยของเราเองไม่น้อยหน้าใครในโลกเหมือนกัน
เพราะว่าข้อมูลพวกนี้จริงๆมันก็ต้องหาเพิ่มนะครับมันเป็นข้อมูลที่ต้องบอกว่า
ว้าว ครับ
บางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากๆ